ใครอยากจะรวย ใครอยากจะเป็นมาดามฝรั่งที่มีเงินทองมากมาย ให้เจ้าหาผัวเป็นเจ้าของสวน Apple นะคะ Apple ที่เขาขายส่งเฉลี่ยแล้วลูกหนึ่ง ไม่ใช่ลูกสิเขาขายเป็นกิโลประมาณ 50 เซนต์นะจ๊ะ แล้วเขาขายยกสวนนี่ได้หลายหมื่นกิโลเด้อสิบอกให้ แล้วมันก็กลายเป็นเงินฤดูกาลหนึ่งนะถ้าสวนใหญ่ๆได้เป็นล้านยูโรเลยนะที่รักของเจสซี่วันนี้ฉันพาเธอมาชมสวน Apple นะจ๊ะ เธอเห็นหรือเปล่าหน่วยอ้นต้นเอ็นเต้นเลย นี่คือสวน Apple เขียวที่อยู่ภายในหมู่บ้านของเรานะจ๊ะ แล้วลูกของเขามันใหญ่ซะเหลือเกิน เธอดูลูก Apple กับมือของฉันสิโอ้แม่สาวน้อยผู้เชี่ยวชาญบอกฉันว่าสวน Apple แห่งนี้สร้างผลผลิตให้กับเกษตรกรมากมายเลยทีเดียว แล้วเธอดูนั่นสิจ๊ะหน่วยมันเป็นปุ้มเป็นแซงเลยนะ เอ้ยฉันไม่อยากจะบอกเธอว่าหน่วยมันใหญ่อีหลีเด้ ลูกใหญ่มากอ้นต้นเอ็นเต้นสองสามหน่วยเธอดูจุ่มนี้สิ แล้วการให้น้ำของ Apple ที่นี่ ส่งน้ำผ่านสปริงเกอร์นะจ๊ะ เธอเห็นสายดำๆนี่บอก เธอเห็นสายดำๆนี่ไหมนี่น้ำมันออกมาจากรูนี้นะจ๊ะ เขาจะสูบน้ำใต้ดินขึ้นมาแล้วก็ให้น้ำผ่านทางสายยางนะจ๊ะ เห็นบ่หน่วยไหนกิ่งไหน มันใหญ่มันเยอะนี่เขาชาวสวนจะใช้วิธีการเอาเสือกมัดไว้ได้เห็นบ่ เชือกมัดไว้กับสายสลิงเพื่อประคองต้นของเขาให้อยู่ได้ เพราะว่ามันดกคักดกแน่มันดกแหงเพราะฉะนั้นวิธีการนี้นะจ๊ะที่รักของเจสีคือวิธีการในการพยุงไม่ให้ต้นเขาล้มไม่ให้กิ่งเขาหักนั่นเองนะจ๊ะ โอ้ฉันพูดเหมือนฉันเป็นเจ้าของสวนยังไงก็ไม่รู้นะจ๊ะ อยากจะบอกว่า ฉันไม่รู้หรอกว่าเจ้าของเขาเป็นใคร ฉันเดินผ่านมาฉันก็ถ่ายให้ดูแค่นั้นเอง แต่ว่า เธอดูสิโอ้ยหน่วยอ่อนต้นเอ็นเต้นดกคักดกแน่ อยากจะบอกทุกคนว่า ใครอยากจะรวย ใครอยากจะเป็นมาดามฝรั่งที่มีเงินทองมากมาย ให้เจ้าหาผัวเป็นเจ้าของสวน Apple นะคะ Apple ที่เขาขายส่งเฉลี่ยแล้วลูกหนึ่ง ไม่ใช่ลูกสิเขาขายเป็นกิโลประมาณ 50 เซนต์นะจ๊ะ แล้วเขาขายยกสวนนี่ได้หลายหมื่นกิโลเด้อสิบอกให้ แล้วมันก็กลายเป็นเงินฤดูกาลหนึ่งนะถ้าสวนใหญ่ๆได้เป็นล้านยูโรเลยนะจ๊ะที่รักนะ แล้วที่สำคัญ อยากบอกว่า เธอดูนี่สิจุ่มนี่หน่วยใหญ่หลายอุ้ย Apple เขียว เขียวขึ้นอาเจสีเลยนะคะ ลูกใหญ่ลูกโตอ้นต้นเอ็นเต้นโอ้ย ฉันจะบอกว่ามันหลายอีหลีแล้วถ้าลูกไหนมันเสียมันก็จะร่วงเต็มพื้นไปหมดนะคะ แล้วชาวสวนเขาไม่ทำอะไรนะเขาปล่อยให้มันเป็นปุ๋ย แล้วฉันจะถ่ายให้ดู จุ่มนี่โอ้ยจุ่มใดก็หน่วยหลายๆที่รักจ้า จุ่มนี่แห่งแต่หลายต้นนี่เบิงต้นน้อยๆต้นแค่นี้นะเปรียบเทียบให้ดูกับแขนเจสีต้นเล็กนิดเดียว แต่เธอดูจำนวนหน่วยของบัก Apple ปาดทิโท อุ้ยอีพ่ออีแม่ที่เขาบอกว่านั่นแหละ หลายคักหลายแน่อุ้ยดูความใหญ่ความยาวของสวนนี้นะจ๊ะเธอเห็นตะข่ายนั่นไหมเขากางไว้ป้องกัน พวกเวลาฝนตกมันจะมีลูกเห็บตกลงมาใช่ไหมป้องกันการเสียหายจากการกระทบของลูกเห็บมันจะทำให้ Apple มันหล่นเด้เพราะ Apple มันหล่นมันสร้างความเสียหายเขาเลยป้องกันด้วยการใส่ตะข่ายนี่แหละจ้า